เราเชื่อตรงนั้นว่าเฮ้ยไม่ใช่เป็นเพราะว่ามีตังก็ซื้อได้หรือไม่ใช่นะคุณคนที่มีตังแล้วจะมาหาทำได้อย่างตัวเองที่แบบปรารถนาเนี่ยมันไม่ได้100%เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามที่จะพยายาม ฝึกจิตใจ ฝึกความคิด ฝึกอะไรทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย ที่เราแบบว่าเรานับถือนะเราต้องมั่นใจว่าเฮ้ย สิ่งที่เรานับถืออย่างแม่นางกวักเนี่ยท่านจะเรียกเงินให้เราไหมเรียก สิ่งดีๆให้เราไหม เราต้องเชื่อสุดใจเราต้องศรัทธาจากใจเคารพจากใจเหมือนแม่จ๋ามาถาม แม่จ๋ามาเมื่อวานนี้มาถามเลยแม่จ๋ามีแม่นางกวักองค์เล็กมาองค์หยก ก็บอกว่าแม่จ๋าคุยกับแม่บ้างไหมก็คุยค่ะก็จะอะไรเงี้ยแม่จ๋าคุยออกจากใจไหมคุยแบบว่าทักทายเหมือนคุยกับญาติผู้ใหญ่เราไหมคุยกับคุณพ่อคุณแม่เราไหม ต้องคุยแบบนั้นเลยนะอย่างผมเนี่ยผมคุยเลยนะผมคุยตลอด บอกตลอดเลยว่าคุณแม่แม่ครับ อย่างนี้นะไม่ใช่เราจะมาแบบพูดเล่นๆหัวๆอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าถ้าเรานับถือท่านแล้วก็เหมือนกับท่านมีจริง ท่านมีจริงๆอะแหละท่านมีจิตวิญญาณจริงๆท่านมีชีวิตจริงๆเพราะฉะนั้นท่านก็รับรู้เหมือนกับเราคุยกับพ่อแม่เรา
กินไหม
เหมือนกับ เราจะออกไปไหนเนี่ยก็ขอให้ราบรื่นนะครับขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าขายหรือว่าการ เก็งกำไรหรือว่าทำอะไรทุกอย่างบอกท่านเลยบอกให้กระจ่างไม่ใช่บอกแบบกำกวมท่านก็ไม่รู้บางทีก็ไม่รู้ขอทรัพย์สินเท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่ล่ะทรัพย์สินนะ ขอเงินทองมากมายมากมายเท่าไหร่คุณต้องบอกไปเป็นตัวเลขด้วย บอกไปเลยแล้วเป็นตัวเลขที่แบบว่าเฮ้ยคุณให้หยิบจับได้ถึงอ่ะไม่ใช่ว่าโอ้โหแบบ ล้านล้านแสนล้านอะไรเงี้ยบางทีมันก็ต้องใช้อะไรที่เป็นพลังงานเยอะๆนะทุกคนคุณทุกคนต้องเข้าใจนะว่ามันต้องแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป ขอให้เข้ามาสัก 20,000 30,000 50,000 อย่างเงี้ยค่อยๆ ค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปนะครับสิ่งพวกนี้มีจริงพี่บอกให้มีจริงๆไม่งั้นก็คงไม่มีคาถาอะไรอย่างที่พี่คุยกับพี่พรว่า คนที่ทำเรียนไสยเวทมาเนี่ย ถูกไหมคนที่เรียนไสยเวทมาเนี่ยทำไมเขาถึงมีจริงทำไมเขาถึง เสกนู่นเสกนี่เข้าท้องได้เมื่อก่อนเนี่ยถูกไหม ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณอย่าไปดูถูกอะไรพระคาถาอะไรที่คุณท่องอ่ะเฮงเฮงพาพาหาลือๆเนี่ย
นี่คือคาถาจริงนะอย่าทำเล่นนะ
นี่คือจริงนะคุณไม่ใช่พูดเล่นพูดหัวนะคุณ
ใช่ห้ามทำเล่นนะ
ไม่ใช่ว่าเห็นมาไปพนมมือมันต้องมีจิตใจที่
ใช่
นอบน้อมเข้าไปแล้วก็
คาถาพวกนี้มีมนต์เหมือนมีมนต์ที่เรามองไม่เห็น
ถูกต้อง มีมนต์ในตัวมีพระคาถาเนี่ยมี
ใช่ เมื่อไรที่จิต
อักขระแต่ละตัวเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยู่ที่จิตใจเราถ้าจิตใจเราอ่ะ แบบแน่วแน่จิตใจเราแบบ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ รวยรวยรวยแค่เนี้ยออกมาจากใจเนี่ยแค่เนี้ยออกมาจากความคิดออกมาจาก จิตใต้สำนึกของคุณอ่ะโอ้โหคุณ จะมีพานุภาพแบบสูงมากเชื่อผมนะลองฝึกดูลองฝึกแล้วก็ทำดูทำจากฝึกสักสมาธิก่อนนั่งสมาธิให้จิตใจนิ่งๆก่อนแล้วคุณก็ท่องพระคาถาอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการเรียกเงินเรียกทรัพย์เรียกทองเรียกอะไรสักอย่าง ลองดูฝึกจะเป็นเดือนเป็น3 เดือน4 เดือน6 เดือนเป็นปีคุณต้องฝึกเพราะว่า7 วันอ่ะ คุณก็เป็นสามัญชนคนธรรมดาเนี่ยคุณจะมาสำเร็จอะไรเลยอ่ะ มันยากมากคุณเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคนที่ฝึกมาที่เป็นเขาเรียกว่ามาทางนี้อยู่แล้วเขาต้องใช้เวลาเป็นกี่ปี นะครับเพราะฉะนั้น
พระเกจิอย่างเงี้ยท่านต้องฝึกอะไร
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะคุณต้องฝึกคุณต้องฝึกนะครับ